ดีค่ะพบกันอีกรอบแล้วนะคะ กับดิฉันเด็กหญิงจังธนิพาทองอินค่ะ การแสดง เป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ การแสดงชุดนี้มีชื่อว่าการนำประกอบเพลงพระราชนิพนธ์ส้มตำฝึกซ้อมโดยคุณครูประมวลสถิตรวุฒิพงษ์และคุณครูวาสนาศึกษายานคุณครูแก้วตาชมพูอาจส้มตำเป็นเพลงพระราชนิพนธ์ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาส้มตำเป็นอาหารที่นิยมรับประทานกันมาก ของคนไทยภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานบางมื้อก็เป็นอาหารหลักของคนภาคนี้เลยทีเดียว เมื่อมีส้มตำแล้วต้องมีไก่ย่างและข้าวเหนียวก็อิ่มไปสามมื้อส้มตำยังเป็นอาหารว่างของคนไทยภาคอื่นๆเครื่องปรุงของส้มตำมีสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองจะแสดงวิธีทำส้มตำให้ดูนะคะดังมีรายนามผู้แสดงดังต่อไปนี้ค่ะเด็กชายชยนันท์อุปถัมภ์มหาชาติเด็กชายอาทิตย์ตีและกิติกุลเด็กชายทัศสิงห์อินกอเด็กเด็กชายธาริธรรมชาติเด็กหญิงชุดีกรเทียนจันทร์เด็กหญิงชยดาลักษณากรเด็กหญิงเมธิกาเมืองสังขังดีเด็กหญิงกุลชรัตน์มั่นอาหารมั่นอาจหารเด็กหญิงกวินธิดาปาสมุทรเด็กหญิงคณิธาบุญชูวงศ์เด็กหญิงพิยดาพราวันเด็กหญิงกีรติเจนตริตรานนท์เด็กหญิงกนิษฐาบุญหงเด็กหญิงบัตจิตาภูพวงเด็กหญิงกัลยากาแก้วกลมและเด็กหญิงพิจิตาหนูมนขอเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านรับชมการแสดงได้แล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยคือส้มตำกินบ่อยๆรสชาติแซ่บดีวิธีทำก็ง่ายจะบอกให้ต่อไปนี้ มันเป็นวิธีเออพิเศษเหลือหลายไปซื้อมะละกอลูกโต บอกสับสับชอบชอบ ไม่ต้องมากมายตำพริกกับกระเทียมยอดเยี่ยมกลิ่นไอมะนาวน้ำปลาน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บถ้ามี ปรุงรสให้แซ่บหนอใส่มะละกอ ลงไป อย่าลืมใส่กุ้งแห้งป่นของดีมะเขือเทศเร็วเข้าเอาถั่วฝักยาวใส่เร็วนี้เสร็จสรรพแล้วสิยกออกจากครัวกินกับข้าวเหนียวเคี่ยวแจกให้ทั่วกลิ่นหอมยั่วยั่วนาน้ำลายไหลจนตำราจำส้มตำลาวเอาตำรา ใครมาเกินอัตราระวังท้องจะพังขอแถมอีกนิดแล้วจะติดใจใหญ่ไก่ย่างด้วยเป็นไรอร่อยแน่จริงเออ ปรุงรสให้แซ่บหนอใส่มะละกอ ลงไป อย่าลืมใส่กุ้งแห้งป่นของดีมะเขือเทศเร็วเข้าเอาถั่วฝักยาวใส่เร็วนี้เสร็จสรรพแล้วสิยกออกจากครัวกินกับข้าวเหนียวเคี่ยวแช่ ให้ทั่วกลิ่นหอมยั่วยั่วมาน้ำลายไหลจดตำราจำส้มตำลาวเอาตำรา ใครมาเกินอัตราระวังท้องจะพังขอแถมอีกนิดแล้วจะติดใจใหญ่ ไก่ย่างด้วยเป็นไรอร่อยแน่จริงเออ
ครับขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับส้มตำครับ
ค่ะของเด็กเรียนเราชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ
ใช่แล้วครับก็ฝึกซ้อมโดยคุณครูประมวลนะครับแล้วก็ดูแลก็คุณครูแก้วตาชมพูอ่าง
แล้วก็อาจารย์วาสนาด้วยค่ะ
นะครับ ใช่แล้วคุณครูวาสนานะครับ คุณครูประจำชั้นทั้งสองท่านนะครับ ครับเดี๋ยวขอเวลาให้ผู้ปกครองนั้นได้บันทึกภาพนะครับนะครับก็อย่าลืมครับถ้าต้องการภาพเคลื่อนไหวเป็นในลักษณะ ดี วี ดี นะครับสามารถมีทั้งภาพทั้งเสียงภาพเคลื่อนไหวก็สามารถติดต่อ
ค่ะ
ดี วี ดี ได้ที่ห้องประชาสัมพันธ์
ใช่ค่ะ
หรือต้องการเป็นภาพ
ค่ะ
เป็นปฏิทินนะครับเผื่อและภาพวิวภาพดาราอยากดูภาพลูกหลานของเราบ้างก็ติดต่อด้านหลังได้เลยนะครับสำหรับชุดนี้ครับขอกราบเรียนเชิญท่านผู้จัดการนะครับโรงเรียนเลิศพัฒนาศึกษาท่านอาจารย์ลัคนาธนสมบูรณ์ครับได้ให้เกียรติขึ้นมอบของที่ระลึกให้กับนักแสดงชุดนี้ครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับอย่าลืมนะครับหางบัตรเรายังมีเหลือรางวัลอีกสามรางวัลใหญ่เช่นเดียวกันนะครับทีวีสิบเจ็ดนิ้วพัดลมตัวใหญ่พอสมควรนะครับแล้วก็บัตรกำนัลมูลค่าอีก
ค่ะใช่
สามพัน บาทก็ยังอยู่นะครับ อย่าลืมนะครับเดี๋ยวตรวจสอบหางบัตรไว้ให้ดีนะครับอย่าทำหายมิฉะนั้นจะเสียโอกาสนี้ไป ครับ ผู้จัดการแม่งานในการจัดการจัดกิจกรรมวันนี้ได้ให้เกียรติมอบของที่ระลึกโดยตัวท่านเองครับขอกราบขอบคุณไปอย่างสูงขอรวมบันทึกภาพกับนักแสดงชั้นป
ค่ะ
สอง ร่วมกัน ครับได้ดอกไม้กันเต็มเลยได้กำลังใจเต็มที่ครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับแทนคณะผู้บริหารคณะคุณครูทุกท่านด้วยสำหรับผู้ปกครองครับที่ให้ความร่วมมือให้การสนับสนุนกิจกรรมต่างๆทุกปีไม่เคยปฏิเสธเลยนะครับขอกราบขอบพระคุณไปอย่างสูงนะครับ
ค่ะ
ครับช่วงนี้ต้องการบันทึกภาพแบบอย่าลืมนะครับถ้าต้องการเป็นวิดีโอนะครับเป็น วี ซี ดี เป็นภาพเคลื่อนไหวเอาไว้เก็บไว้ดูเป็นที่ระลึกครับ
ค่ะ
วันหน้าวันหลังเผื่อบุตรลูกหลานเราโตขึ้นมานี่ไงเราเคยทำอันนี้ไว้นะครับเราเคยแสดงกิจกรรมนี้ไว้นะครับเก็บไว้ดูเป็นที่ระลึกครับ
ค่ะ
ก็อย่าลืมสั่งจองที่ห้องประชาสัมพันธ์นะครับส่วนต้องการเป็นรูปแล้วก็มีเป็นในรูปแบบของปฏิทินก็ด้านหลังครับ
ค่ะ ค่ะ วี ซี ดี ก็จะบันทึกตั้งแต่เริ่มต้นเริ่มเปิดงานยันจบงานเลยนะคะ
ครับ ใช่แล้วครับโดยเฉพาะคนที่สั่งจอง วี ซี ดี ก็อาจจะพิเศษนิดนึงนะครับอาจจะเห็นภาพชัดนิดนึงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เราจะมีเทคนิคต่างๆในการตัดต่ออย่างที่บอกครับเทคโนโลยีก็มีประโยชน์
ใช่ค่ะ ค่ะ
ในขณะเดียวกันก็มีโทษเช่นเดียวกันนะครับ
ใช่ค่ะ
งั้นต้องใช้ให้ถูกทางครับผม ครับก็ต้องขออนุญาตประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งครับเพื่อไม่อยากให้ท่านผู้ปกครองหลายๆท่านเสียโอกาส